เมื่อกี้ไก่ให้หลับหน่อยหนึง ไก่ทำนองให้หน่อยนึงละลองฟังลอง เขาสืบตำแหน่งมันบ่เดี๋ยวลองมาก่อน ลองมาก่อนนะ อ่ะ เป็นมันก่อน
สาวเก่าสิเข้าแต่งงาน เขาอยู่เฮือนข้างบ้านเพิ่นย่างมาถามว่าเป็นจังได กับผู้หญิงคนนั้น เลิกกันจังได้งามใจ เขาจังบ่ซองมาให้ก็พาเฮ็ดไปเป็นเกียรติใน เป็นไผก็เฮ็ดบ่มี จังสี ยามนี้ได้เฮ็ด เขาจะรู้ว่าเราแค่ ตาย เอียงตาย หา ตาย บ่ได้ใส่ซองเจ้า สาวบาทเขา ย้อนเฮานั้นมันทุกข์ หลายย้อนซองใบนั้น ที่เจ้าฝากมาให้อาย หลายเพื่ออายบ่มีเงินใส่ซอง
ประมาณนี้ลองได้บ่
มานี่
โอเคเขาขี้ได้แล้ว
99.99 คือเก่า
ซ้ำ <laughs>
คือเก่า
เขาขี้ได้เขาขี้ได้คือโอเคนะคือโอเคกะ มืออัดจริงอาจสิบ่คือจังซี่แม่นบ่ความตื่นเต้นอาจสิหลายกว่านี้
อะไรก็มี
อันนี้ลองประมาณนี้มันอาจสิใส่ประมาณนี้เลยแต่ไปพอของจริงปุ๊บมันอาจสิตื่นเต้นอย่างนั้นนึง
ตื่นเต้น
นะเสียงอาจสิเปลี่ยนหรือจังไดก็ต้องว่ากันที
แม่น
ก็ พยายามให้มันได้เทคบ่หลายเทครอบสองรอบให้มันผ่านไปเลยบ่ต้องหลายรอบนะซ้อมอีกก่อนสิฮอดมื้อไปอัดก็เป็นเวลาซ้อมหลายมื้ออยู่
อืม
ก็ซ้อมใส่ดนตรีใหม่นี่ล่ะหาดนตรีใหม่มาแล้วก็ให้ซ้อมใส่ดนตรีใหม่กีตาร์เบสไว้ก่อนเดี๋ยวมันสิหลงทำนอง เนาะให้ซ้อมใส่ดนตรีตัวนี้ ซ้อมประมาณสัก 3-4 มื้อ3 มื้อพอดีจบแล้วก็ ไปเลย เตรียมความพร้อม อันนี้ก็แต่งให้มือพิณพูดพิณฮ้างโดยเฉพาะนะเพลงบ่มีเงินใส่ซองเป็นเพลงแรกเป็นเพลงแรกคันร้องดีก็สิมีเพลงต่อไปคันร้องบ่ดีก็สิจังว่ากัน